สวัสดีครับ ป้อง ณวัตน์ครับ รับบทเป็นเอกครับ ถือว่าเอกเป็นพระเอกในภาคของคนแล้วกัน <laughs> นะฮะ คือเป็นเจ้าของหมา ก็ตอนแรกติดต่อมาทีมงานติดต่อมาที่พัฒนะครับ ก็ทำใจไว้ก่อนนะครับว่าเราเจอครบเลยนะฮะทั้งสัตว์นะฮะคือสุนัขเด็กนะฮะเอฟเฟกต์มีหมด มันกับไม่น่าเบื่อกับสนุกเพราะว่าเราได้เจอสุนัขที่สวยๆสุนัขน่ารักได้เจอน้องๆเด็กๆเยอะๆรับรองว่าใครที่ชอบหมาอยู่แล้วชอบสุนัขอยู่แล้วเนี่ยนะฮะยิ่งต้องมาชม ส่วนใครที่ไม่ชอบเนี่ยนะครับผมว่าต้องยิ่งมาชมเพราะว่าคุณจะรักหมาขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะครับ และผมว่าหนังเรื่องนี้นะฮะสุดยอดตรงที่ว่าเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับดูได้ทั้งครอบครัวแล้วก็มีคติสอนใจทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องความรักรักสัตว์ความรักในภายในครอบครัวเรียกว่ามีครบทุกอย่างเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ